สายของคุณรัชนีอิศรางกูรอายุเจ็ดสิบปีอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุ ค่ะคุณป้าอยู่แถวไหนคะอยู่ในกทมหรือต่างจังหวัดคะ
อยู่อยู่บางใหญ่ค่ะบางใหญ่คนชรา
ครับผม
หกสิบจ่ายหกไอ้หกหกอายุหกสิบจ่ายหกร้อยใช่ไหม
ใช่พอเจ็ดสิบก็ต้องจ่ายเจ็ดร้อย
แต่ แต่ป้านี่ผ่านมาตั้งห้าเดือนแล้วเขายังจ่ายหกร้อยอยู่เลยไปถามเขาก็นึกว่าเขาจะไปให้เอง และอย่างหนึ่งก็ไม่มีปัญญาไปด้วยไม่มีใครไปด้วยลุงตาก็ไม่ยอมพาไป
อ๋อ อ๋อ
ขาก็ไม่มีตาก็บอด
โอ้
บัตรผู้พิการก็ยังไม่ได้ทำขอขอบัตรคนพิการเขาบอกทำไม่ได้ มีประกันเอ่อมีประกันสังคมทำไม่ได้เขาว่าอย่างนี้
ทำประกันสังคมมาตราสามเก้าอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเคยทำงานเอกชนแล้วออกมาแล้วส่งตัวเองเออ
มาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
นั่นแหละของท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมอยู่ในสายกับเราท่านนิยดานะคะสวัสดีค่ะท่านรองนิยดาคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปุ๊กสวัสดีค่ะ คุณรัชนี
ค่ะต้องขอความช่วย
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนถามท่านท่านนิยดานะคะพี่นิยดาว่าป้ารัชนีอายุเจ็ดสิบปีเคยทำงานการไฟฟ้ามาก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าแล้วคุณป้าถูกตัดนิ้วเท้าแล้วก็ตอนนี้ตาบอดข้างหนึ่งคุณป้ายังไม่มีบัตรผู้พิการนะสิ่งที่ที่คุณป้าจะได้จากจากประกันสังคมมาตราสามสิบเก้านี้เป็นผู้ทุพพลภาพได้ไหมคะหรือยังไม่เข้าข่ายคะ
ค่ะ เอ่ออันนี้ต้องต้องต้องให้แพทย์ประเมินก่อนนะคะว่า
อืม
ถ้าดูเอ่อการสูญเสียอวัยวะแล้วเนี่ยนะคะเอ่อเทียบแล้วเนี่ยสูญเสียไปเป็นร้อยละเท่าไหร่ของของทั้งร่างกายอะค่ะ ต้องส่งแพทย์ประเมินค่ะ
ค่ะ อืมแล้วถึงจะบอกได้ต้องต้องสูญเสียเท่าไหร่ของร่างกายจึงเข้าข่ายคะ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ขาก็ขาดข้างหนึ่งนะ
เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรนะจ๊ะป้า
ค่ะ
ขาหายไปข้างหนึ่งแล้วนะบนเหนือเข่านี่เขาตัดทิ้งไปแล้วนะตอนนี้เดินไม่ได้นอนติดเตียง
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวไงต้องให้ต้องให้ส่งแพทย์ประเมินนิดนึงอะค่ะ
อืมแสดงว่าคุณป้าต้องไปหาหมอก่อนแล้วให้แพทย์ประเมินเสร็จแล้วคุณป้าค่อยไปติดต่อกับประกันสังคม
เอาไม่ค่ะเออต้องไปยื่นเรื่องต้องไปยื่นเรื่องขอขอรับสิทธิ์กรณีทุพพลภาพก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะนัดแพทย์ประเมินให้ เพราะว่าแพทย์คนที่ประเมินทุพพลภาพไม่ได้เป็นแพทย์ทั่วไปค่ะ
อ๋อ
จะต้อง
อืม
อืม
เป็นแพทย์ที่ขึ้นทะเบียนเป็นแพทย์ผู้ประเมินกับสำนักงานประกันสังคมค่ะ
อืมค่ะ
คุณปุ๊กมีเบอร์คุณป้าแล้วใช่ไหมคะ
มี มีค่ะมีค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปุ๊กค่อยส่งมาให้อีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะให้เจ้าหน้าที่เขาโทรไปแนะนำอีกทีหนึ่งอะนะคะ
ตรวจสอบ อา
ป้ารัชนีครับ
สวัสดีค่ะเรื่องที่ประกันสังคมเขาเรียบร้อยแล้วพนักงานเขามาแล้วมาที่บ้านแล้วถ่ายรูปไปแล้ว
อืม ครับ
เซ็นอะไรพวกนี้ให้เขาไปแล้ว
ที่ประกันสังคมเนี่ยเขาก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมคุณป้าแล้วนะครับ ซึ่งทางทีมงานของเราประสานไปทาง คุณนิยดาเสนีมโนมัยนะครับ ท่านรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเนี่ยท่านก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้ พบว่าคุณป้าเนี่ยเป็น มีโรคอยู่ สองสาม โรคนะนะครับแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศรนะครับ ตอนนี้ก็ส่งตัวไป รักษาเรื่องตานะครับที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับช่วงช่วงปลายปลายเดือนนี้นะครับทางแพทย์ของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยก็นัดตรวจติดตามอาการสภาพร่างกายนะครับเท้าข้างขวาถูกตัดเหลือแค่ส้นเท้าฮะขาข้างซ้ายถูกตัดระดับเหนือเข่า ขวานะครับตาขวาบอดตาซ้ายเริ่มมองไม่เห็นนะครับเนื่องจากเบาหวานขึ้นตาแล้วแล้วก็เป็นโรคต้อกระจกต้อเนื้อที่ตาทั้งสองข้างปัจจุบันนี้เดินไม่ได้ลุกนั่งบนเตียงได้นะครับแล้วก็พักอยู่นู่นนะแถวแถวบางใหญ่นนทบุรีครับนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้เราก็คงจะตามความคืบหน้าต่อไปดูลักษณะแบบนี้แล้วสามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็นคนพิการได้แล้วล่ะนะครับยังไงก็